ทีนี้ปรากฏว่าเช้าวันนี้ค่ะเปิดการประชุมสภาปุ๊บ ก็เกือบสะดุดนะคะต้องเรียกสสเข้าห้องประชุมค่ะ
ครับ
คือมันเป็นสสนะคะต้องให้เรียกกันนะคะ
ใช่ ต้องให้ต้อนนะไม่รู้เหมือนอะไร
คือแต่ว่าเวลาจะเป็นสสนี่อยากตัวสั่นเลยนะคะแต่พอเป็นแล้วเนี่ยหลายคนนะอันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะคะหลายคนก็ไม่เคารพ
ครับ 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 ครับ
ในตำแหน่งของตัวเองไม่เคารพประชาชนเลยมีรายงานมาเมื่อสักครู่นี้ว่าเปิดประชุมสภาเกือบสะดุดค่ะ
ฮะ ครับ
วุ่นวายเกือบ10 นาทีเพราะต้องเรียกสสเข้าห้องให้ครบองค์ประชุมค่ะสสบางคนได้วิ่งกระหืดกระหอบเลยนะคะเนื่องจากต้องโหวตมาตรา 6 ร่างพรบคุ้มครองพยานในคดีอาญาค่ะมาดูรายละเอียดกันนะคะที่ประชุมสภาวันนี้เนี่ยเป็นการเปิดการประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยสามัญประจำปีครั้งที่2ค่ะคุณสุประชัยโพสุรองประธานสภาผู้แทนคนที่2เนี่ยทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุมระหว่างรอจำนวนองค์ประชุมให้ครบสุภชัยได้เปิดโอกาสให้สมาชิกสภาลุกขึ้นหารือก่อนเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในแต่ละพื้นที่เพื่อให้สภาเนี่ยเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขปัญหากับประชาชนในแต่ละพื้นที่ทีนี้มันมีช่วงหนึ่งคือช่วงที่ประเสริฐพงษ์สอนนุวัฒน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลลุกขึ้นสอบถามประธานชวนค่ะบอกว่าเมื่อวันที่ 5 พย.ที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลพรรคเสรีรวมไทยและพรรคประชาชาติได้ยื่นหนังสือโดยมีรายชื่อสส1ใน 10และประสานงานให้นายสมบูรณ์อุทัยเวียนกุลเลขาประธานสภาชวนเนี่ยรับเรื่องเพื่อที่ประธานสภาชวนจะได้ส่งหนังสือไปยังศาลรัฐธรรมนูญกรณีต้องด้วยมาตรา 82 และรัฐธรรมนูญมาตรา 170 แต่ปรากฏว่าหลังยื่นเรื่องเสร็จคุณสมบูรณ์ก็นำข้าราชการซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาฝ่ายกฎหมายมาแถลงข่าวตอบโต้การยื่นเอกสารของพรรคก้าวไกลกับพรรคดังกล่าวเนี่ยกลุ่มพรรคดังกล่าวเนี่ยว่าเป็นการยื่นผิดช่องทางสร้างความเข้าใจผิดให้กับสังคมและเขาก็บอกว่าในอดีตที่ผ่านมาสสได้ใช้สิทธิรูปแบบเดียวกันผ่านประธานสภาให้วินิจฉัยว่านายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้เป็นสสครั้งนี้รัฐมนตรีที่ยื่นคือนายนิพนธ์บุญญามณีคือเรื่องของคุณนิพนธ์บุญญามณีช่วยมหาดไทยก็ไม่ได้เป็นสสซึ่งเขาบอกว่าพฤติกรรมคุณสมบูรณ์วันนั้นเนี่ยใช้ถ้อยคำบางอย่างที่ไม่เหมาะสมเช่นกล่าวหาว่าทางก้าวไกลกับกลุ่มเนี่ยใช้ช่องทางผิดและบอกว่ารับโดยมารยาท พอใช้ช่องทางผิดที่รับมาในรับโดยมารยาทให้ไปใช้ช่องทางใหม่เขาก็ขอสอบถามประธานสภาว่าตกลงรับเอกสารพวกเราแล้วหรือไม่และหวังว่าประธานจะทำหน้าที่ของประธานแม้ว่ารัฐมนตรีนิพนธ์จะอยู่ในสังกัดประชาธิปัตย์ของท่านก็ตามเขาก็บอกว่าวันที่ยื่นเรื่องเนี่ยวันที่ยื่นเรื่องพวกเราเนี่ยเดินหนีเพราะรับไม่ได้เลย
ครับ
รับไม่ได้กับพฤติกรรมของคุณสมบูรณ์ที่บอกว่ารับไปงั้นๆด้วยมารยาทเพราะว่ายื่นช่องทางผิด
ครับ
นะคะและว่าขออย่าไปแต่ก็ไม่อยากให้ตำหนิสมบูรณ์หรือว่าข้าราชการที่ออกมาเพราะว่าคนพวกนั้นน่ะไม่มีกิริยาที่ไม่เหมาะสมที่ทำกับพรรคก้าวไกลกับพวกอย่างนี้คุณสุภชัยเนี่ยก็ได้ชี้แจงว่าได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่กลุ่มงานประสานงานการเมืองว่ากำลังทำเรื่องเสนอประธานสภาลงนามเพื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญแล้ว
ครับ ครับ อืม
ขอให้สบายใจได้ทีนี้เช้าวันนี้นี่เองค่ะท่านผู้ชมคะเมื่อ 10:45 นาทีที่ประชุมก็เริ่มต้นหลังจากหารือแล้วเนี่ยนะคะฟ้องกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
ก็เริ่มต้น 10:45 นาทีที่ประชุมก็เริ่มพิจารณาร่างพรบคุ้มครองพยานนะคะเป็นวาระที่2กับ3นะคะตามที่คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเสร็จที่มีปัญหาเนี่ยมันตกค้างมาจากอาทิตย์ที่แล้ว ระหว่างการลงมติโหวตมาตรา 6 สสไม่อยู่ในห้องประชุม
ครับ
ต้องชิงปิดประชุมสภาเพื่อป้องกันปัญหาองค์ประชุมล่มซึ่งทันทีที่เริ่มประชุมเป็นการโหวตลงมติมาตรา 6 ก็เกิดปัญหาซ้ำรอยอีกค่ะ
อืม
คราวที่แล้วก็เป็น
ฮะ
คราวนี้ก็เป็นค่ะเนื่องจากสสอยู่ในห้องประชุมบางตา
ครับ
หลายคนติดประชุมกรรมาธิการหลายคนอยู่นอกห้องประชุมมันไปอยู่นอกห้องประชุมทำไมไปอยู่นอกห้องประชุม
ครับ
ทำให้คุณสุภชัยเนี่ยซึ่งเป็นประธานกดออดเรียกหลายหนค่ะ
ครับ
นี่เหมือนเด็กนะเหมือนเด็ก4 ขวบเลย
เขามันตลกเลยพี่ปอเขาเพิ่งจะเริ่มประชุมตอน 10:45 เปิดประชุมได้สายแล้ว
สายมากนะ สายมากนะ
พอประชุมแป๊บหนึ่งก็ขาดองค์ประชุมอีกแล้วเออ
ล่ม กดออดเรียกประชุมหลายครั้งแล้วเรียกและพร้อมกับเรียกด้วยนะกดออดไม่พอต้องเรียก
ครับ ครับ ฮะ
ให้สสที่อยู่นอกห้องประชุมหรืออยู่ในห้องประชุมกรรมาธิการต่างๆเนี่ยรีบเข้ามาโหวตโดยมีสสหลายคนวิ่งกระหืดกระหอบทยอยเข้ามาในห้องประชุมอย่างต่อเนื่อง
ครับ
โดยใช้เวลารอสสอยู่10นาทีค่ะท่านผู้ชมฮะ
ครับ
ใช้เวลารอสสเกือบ10นาทีสสจึงเข้ามาอยู่ในห้องประชุมจนครบองค์ประชุมโดยมีองค์ประชุมกดบัตรแสดงตน271เกินกึ่งหนึ่ง238เสียงมา33เสียง
ครับ
จากสส475 แล้วก็ทำให้เห็นชอบวาระ2ไป6ในมาตรา6
ครับ อันนี้ต้องโทษฝ่ายรัฐบาลเลยเพราะรัฐบาลเนี่ยมีสสในสภาถึง270กว่าเสียงนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะเอาองค์ประชุมให้ครบเนี่ยไม่ต้องพึ่งฝ่ายค้านเลยขอให้สสซีกรัฐบาลทุกคนรับผิดชอบเสียเนี่ยมันก็ครบองค์ประชุมอยู่แล้ว
เมื่อวานคุณชวนเพิ่งพูด
ฮะ
คุณชวนเพิ่งพูดเมื่อวานเราอ่านข่าวตอนเที่ยง
ครับ ครับ
คุณชวนบอกว่าไม่ต้องอะไรเลยแค่เพียงสสพรรคร่วมรัฐบาลทุกคน
ใช่
มีความรับผิดชอบในหน้าที่แห่งตน
ครับ
เท่านั้นเอง
คือไม่ใช่รออะไรบางอย่างให้กระตุ้นให้ตัวเองเข้าไปในห้องประชุม
รอตังเหรอ
ก็ถ้าจะพูดตรงๆก็คงทำนองนั้นแหละครับว่า
แล้วลุงป้อมไปไหนอ่ะ
พอทุกมือมีค่า ทุกบัตรกดคะแนนมีความหมาย
โอ้โหมัน คือมันเป็นการเมืองที่เลวร้ายมากและเราไม่ควรที่จะทำให้เกิดการเมืองแบบนี้อีกต่อไปมันต้องพอแล้ว
ครับ ใช่ ครับ
หน้าที่ประชุมก็เดินขึ้นไปประชุมนู่นไปดูเนปิดอร์เขานู่น
ครับ
ก่อนหน้าที่จะมีเรื่องเนี่ยนะคนนั่งในเนปิดอร์นี่นั่งกันตัวตรงเป๊ะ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 เลยไปดูเมืองจีนนู่นเขานั่งประชุมกันเป๊ะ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 เลยนี่อะไรก็ไม่รู้ประชุมแล้วก็ยังมีประชุมกรรมาธิการมาซ้อนอีกเขาจะโหวตกันกรรมาธิการก็ออกไปก่อนสิ
ครับ ครับ ฮะ ครับ ครับ ใช่ สสบางคนก็ไปนั่งกินกาแฟคุยกันในห้องกาแฟแทนที่จะมาอยู่ห้องประชุม
ที่บ้านไม่มีกาแฟกินเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวซื้อไปให้เอาไหม
เขานั่งกินกาแฟรอเอาแป้งมาผสมกาแฟกินด้วย คือถ้าแป้งยังไม่มายังไม่เดินเข้าห้องประชุมครับ
เขาประชุมกัน9 โมงถูกป่ะ
ถูกครับ แล้วที่เขาบอกปรึกษาหารือเนี่ยคือการประชุมสภาพี่ปองตอนที่องค์ประชุมยังไม่ครบเนี่ยเขาจะแก้เก้อด้วยการให้สสลุกขึ้นมาหารือครับท่านประธานผมหารือเรื่องนั้นเรื่องนี้
ไอ้นี่ไม่ใช่หารือนะไอ้นี่ด่า
รอ <laughs> แล้ว
แต่วันนี้ด่า
คือถ้าองค์ประชุมยังไม่ครบก็ได้เวลาหารือนานหน่อย
คือโตแล้วอะชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านเขาเรียกหมาเลียตูดไม่ถึงแล้ว
ครับ
คือโตขนาดนี้แล้วนะคะไม่ต้องให้ประธานเนี่ยกดออดเรียกหรือใส่ไมค์เรียกอีก
ครับ
มีเป็นสสแล้วมีเอกสิทธิ์มากมายมีอภิสิทธิ์เยอะแยะ
ครับ
ต้องทำหน้าที่สสแค่ทำหน้าที่สสไม่ได้ก็ลาออกไปคนหนึ่งเขาทำแทน
ฮะ
มีคนอยากเป็นเยอะแยะนะคะ
ครับ